โอ้ย โฟกัสเจ็บโฟกัสเจ็บโฟกัสซากอะ
ไม่เจ็บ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 
ซากเลยซากเลย
คนละมุมเลยคนละมุมเลยไปตรงนู้นไปตรงนู้นกูอยู่ตรงนี้กูอยู่ต้นนี้มึงไปต้นนู้น
โอเค
ต้นไหนเลยต้นงิ้วกันเหรอ
ใช่ เอ้า ไอ้ยใช่ผมค้างเหรอวะเนี่ย
เออ
แล้วไม่
เซิร์ฟเน่ามาเจ้าพี่
ไม่ทำไมผมเห็นแบบยืนนิ่งกันนะ เอ้าผมยิงไม่ตายด้วยนะคนเนี้ยเอ้า
ในเองน่าจะค้างแล้วแหละ
โอ้ยเฮียแล้วกูค้างแล้วกูไม่หลุดด้วยนะ
เดี๋ยวก็หลุดเป็นเหมือนพี่แหละ
ใช่ไหมแบบอยู่ดีๆก็หลุดใช่ปะ
ใช่ใช่
อ๋อไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด
อีกแล้วไม่หลุดอีกแล้วไม่หลุด
ไม่หลุด
หลอกดีกว่า
อีกแล้วไม่หลุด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 
โอเค อย่างนี้คือไม่หลุดใช่ไหมโอเคโอเคโอเค
เหลี่ยมจัดชิบหายเลยแม่งเหลี่ยมชิบหาย
อย่างนี้คือไม่หลุดอย่างนี้คือไม่หลุดอย่างนี้คือไม่หลุด
สองครับ
อ๋อนึกว่าหลุดนึกว่าหลุดนะพี่
อ๋อใช่ใช่นึกว่าหลุด
โกรธนะครับ
นึกว่าหลุดเห็นยิงค้างกันอ่ะ
เออ